안녕하세요
อันยอง
อย่างภาษาเกาหลีพอได้ไหม
พอได้
ไหนลองพี่ชายสิ
โอปป้า
ร้อนล่ะ
อ้าว
กบล่ะ
ตอนหมาพันธุ์ปอมค่าตัวแพงที่สุดในประเทศ ว้าวทำไมมันเยอะแยะน่ารักน่าฟัดกันขนาดนี้ นี่มันกองทัพปอมชัดๆ มีทั้งตัวเล็กและตัวใหญ่เต็มไปหมด ใช่แล้วครับคุณผู้ชม เราอยู่กันที่ฟาร์มฮีโร่ปอม ฟาร์มสุนัขสายพันธุ์ปอมที่เลื่องชื่อลือนามระดับโลก
ขนยาวจัง แล้วทำไมมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เปล่า ว่าจะยืมมามัดใจหน่อย บ้าบอพูดอะไรก็ไม่รู้
สวัสดีครับ ผมอะครับ เป็นหนึ่งในเจ้าของฟาร์มฮีโร่ปอม ฟาร์มของเราทำครบวงจรเลย ตั้งแต่พ่อพันธุ์เลี้ยงลูกหมา มีพ่อพันธุ์เปิดรับผสมอะไรอย่างนี้ จนทุกวันนี้ก็ส่งออก สามสิบ ประเทศทั่วโลกครับ
คุณอะเล่าให้เราฟังมาว่า สีของปอมที่ร้านมีหลากหลายมาก สีพื้นฐานของที่ร้านเลยก็จะมีสีส้ม สีต่อมาเป็นสียอดฮิตก็คือสี black and tan ซึ่ง black and tan จะมีสีตัวเป็นสีดำ มีคิ้วและแผงคอเป็นสีน้ำตาล สี party color เป็นสีขาวส้มที่เหมือนหน้ากาก สี tricolor ก็เป็นสีขาวดำแต่มีคิ้วสีน้ำตาลนะครับ สี blue merle สีช็อกโกแลต สีช็อกโกแลต merle สีช็อกโกแลต tan ด้วย โอ้โหหมาพันธุ์ปอมเนี่ยมีสีเยอะจริงๆ แต่ว่าตัวล่าสุดที่คุณอาได้นำเข้ามา ซึ่งแพงที่สุดในชีวิตเลย ซึ่งเป็นน้องปอมสีขาวนำเข้ามาจากประเทศเกาหลีนี่เอง
นี่เลยครับ ปอมที่ผมซื้อมาจากเกาหลี ชื่อจาขอบ ตัวนี้หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาทครับผม
เกิดมาจากท้องพ่อท้องแม่ก็เพิ่งเคยเจอกับหมาพันธุ์ปอมที่ค่าตัวเป็นล้าน น่ารักจริงเชียว ขนขาวอย่างกับปุยเมฆเลย
เอาง่ายๆครับ สีขาวเนี่ยมันทำยากจริงๆนะครับ ยากมาก ยากที่จะสวย ยากที่จะ perfect ได้เหมือนสีส้ม อยากเล่าให้ฟังว่าถ้าเทียบกับสนามประกวดเนี่ย ยังไม่ค่อยเห็นน้องสีขาวไปลงแข่งขันกับสีส้ม สี black tan อะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าความสวย body หุ่น ทรงเนี่ย มันเทียบกันไม่ถึง ดังนั้นเราก็เลยยกมาทั้งพ่อทั้งแม่พันธุ์ จริงๆผมก็โอ้โห ลงทุนไปหลายสิบล้านเหมือนกันครับผม
君の虜になって
นี่มันหมาหรือน้ำมันเนี่ยแพงจัง
อ๋ออยากให้คนไทยได้สัมผัสกับน้องปอมสีขาว เรานำเข้าทั้งพ่อแม่มา เราก็หวังในใจลึกๆว่าลูกๆมันต้องออกมาได้เหมือนต่างประเทศอะแบบโฮยจะต้องมาซื้อตัวละล้านเจ็ดเหมือนเธอเลยไหมเนี่ย ไม่ใช่นะครับ ผมลงทุนให้ก่อน ส่วนใครที่อยากมาแบ่งต่อไป ก็อาจจะได้ในราคาที่ผมเชื่อว่าถูกกว่าเกาหลีแบบครึ่งๆ ถ้านำเข้าเองครับ
안녕하세요
อันยอง
อย่างภาษาเกาหลีพอได้ไหม
พอได้
ไหนลองพี่ชายสิ
โอปป้า
ร้อนล่ะ
อบอ้าว
กบล่ะ
อบอบ
ไก่
อบโอ่ง
กุ้ง
อบวุ้นเส้น
เมื่อยล่ะ
อบนวด เป็นยังไงล่ะ
สำหรับราคาของที่ฟาร์มฮีโร่ปอม เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไป เลี้ยงปอมคอนเซปต์ง่ายๆครับ กินน้อย อึน้อย ใช้พื้นที่น้อย พกพาง่าย ไม่ได้ตัวใหญ่ ถ้าอยากเลี้ยงปอมเป็นสิบตัวต่อหนึ่งคนก็ยังสบายสบาย
ถ้าใครอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติม แนะนำว่านัดล่วงหน้าอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง เพื่อมาชมเด็กๆที่ฟาร์มของเรา ที่ลาดพร้าว ร้อยหนึ่ง ซอย สี่สิบหก ครับผม
สำหรับใครที่อยากได้หมาพันธุ์ปอมที่มุกเยอะแบบนี้ น่ารักแบบนี้ ก็ติดต่อมาได้เลยที่แฟนเพจของฟาร์มฮีโร่ปอม ห้องห้อง